คลิปนี้จะมาสอนการใช้เครื่องมือ Bend นะครับ ก็คือการดัดโมเดลให้เป็น จากรูปทรงตั้งๆแบบนี้กลายเป็น วงกลม หรือว่าจาก โมเดล 2 ชิ้นนะครับ อย่างสมมุติว่าอันนี้คือยางล้อรถนะครับที่ผมทำ และอันนี้เป็นดอกยาง ผมอยากจะม้วนให้มันเป็นวงกลมเป็นล้อรถเนี่ยทำยังไง หรือว่าสมมุติว่า ไอเนี่ยคือส่วนประกอบของ เกียร์พวกเกียร์แบบเครื่องยนต์หรือว่า พวก เขาเรียกว่าพวกจักรกลนะครับ เป็นเกียร์เหล็กๆอย่างเงี้ย ผมอยากจะโค้งให้มันกลายเป็นรูปเกียร์ทำยังไง หรือว่าอยากทำให้จากไม้ตรงๆเงี้ยเป็นด้ามร่ม ด้ามจับหรือว่าลูกอมของซานตาคลอสที่มันเป็นสีขาวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแนวไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากทำไอ้ กล่อง สี่เหลี่ยมผืนผ้าอันเนี้ย ให้กลายเป็นแมกกาซีนของปืนทำยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ สมมุติเริ่มจากอันนี้อันแรก อันดับแรกนะครับ ให้เราสร้างโมเดลขึ้นมา แล้วก็ใส่เส้นเข้าไปนะครับ ใส่ สักอย่างน้อยก็น่าจะ 6 ก็พอไหวนะครับ แต่แนะนำให้ เยอะๆไปเลย เพราะเวลางอมันจะได้ไม่มีรอยหักหรือว่ารอยอะไรแปลกๆนะครับ ถ้าเรายิ่งใส่เยอะมันก็ยิ่งโค้งงอได้ smooth ขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่น้อยมันก็จะโค้งงอแบบมีรอยหยักของ เส้นโมเดลนะครับ เมื่อเพิ่มเส้นเสร็จแล้วให้เรานี่นะครับ ตอนแรกเราจะอยู่ในโหมดโมเดลให้เราไปที่ Rigging และไปที่ Deform มางี้แล้วก็เลือก Bend นะฮะ ตอนนี้นะครับมันเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันได้สร้าง Bend ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเส้น 1 เส้นนะครับ เข้ามาในกลางโมเดลเรา โอเค วิธีที่เราจะงอโมเดลทำไงก็มางี้เลยครับ Input แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ได้เลย สมมุติผมจะให้มันงอสัก 90 เป็นวงกลมเลย 90 นี่มันก็จะได้ครึ่งวงกลมนะครับ ถ้าเราไป 180 มันก็จะเป็นวงกลมเลย ปุ๊บ นี่ กลายเป็นวงกลมไปเลย เราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างครับ ถ้าทุกคนใช้การปรับตรงนี้นะครับ โดยการคลิกเมาส์แล้วก็ลากเนี่ย มันอาจจะลากได้ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ให้เรามาที่ attribute นะครับ แล้วก็ไปที่ Bend ให้เรามาปรับตรงนี้ครับ จะง่ายกว่านะครับผม เราก็ลองปรับเล่นได้ว่าเราจะทำยังไงอะไรนะครับ สมมุติผมจะปรับ นี่นะครับ ก็คือ หลักการมันนะครับ เส้นตอนนี้ถ้าสมมุติว่า เส้นมันอยู่ทั้งล่างทั้งบนใช่ไหมครับ ผมขยับไปทางไหนมันก็จะ ไปได้หมดเลยเป็นวงกลมทั้งบนทั้งล่างนะครับมันก็จะขยับหมดเลยแต่ ถ้าผม ไปปรับให้เส้นมันอยู่ด้านเดียวนะครับตอนนี้เส้นมีแค่ด้านบน ส่วนที่งอได้ก็จะเป็นแค่ด้านบนนะครับนี่ มันก็จะเป็นแค่ด้านบนที่งอได้อย่างเงี้ยก็กลายเป็นด้ามล่มและหรือว่าด้ามไม้เท้าหรือว่าเป็นลูกอมซันตาคลอสไอ้สีแดงสีขาวที่มันเป็นลายคาดๆนะฮะ สมมุติโมเดลเนี่ยเรา bend มันเสร็จแล้วแล้วเราแบบรู้สึกว่ามันยังทรงไม่ได้เนี่ย ทรงมันยังไม่ได้คือมันเกือบจะได้แล้วแต่ขาดความยาวไปตอนนี้มันสั้นเกินอ่ะ เราทำไงเราคุมนะครับกด delete history ไป1ครั้งเพื่อลบไอ้ตัว bend ออกไปนะครับ เราก็มา ดึงมันได้เลยนะครับปรับแต่งมันได้เลยนี่ ให้มันยาวมากขึ้นก็กลายเป็นไม้เท้านะครับ ได้เลยง่ายๆหรือเราจะไป extrude เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ก็ได้หมดเลยนะครับ ต่อมา ถ้าสมมุติโมเดลมี2ชิ้นต้องทำยังไง ต้อง combine มันไหมไม่ต้องนะครับก็ ลากคุมมันทั้ง2อันเลย และเหมือนเดิมครับไปที่ deform แล้วก็ bend นะฮะ ปุ๊บตอนนี้มันก็จะมีเส้นอยู่ตรงกลางนี้แล้วนี่ เหมือนเดิมให้เราไปที่ โมเดลของเราไปที่ attribute แล้วก็มาปรับตรงนี้ได้เลยนี่เราจะหมุนเป็นอย่างนี้ก็ได้เหมือนแบบเขาเรียกว่า ไอตัว พันเทปข้างในครับพวกเทปเล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ได้หรือเราอยากให้มันเป็นเกียร์พวกเกียร์เครื่องยนต์เกียร์เครื่องจักรหรือว่าเกียร์แบบที่เป็นสัญลักษณ์ของวิศวะครับก็หมุนมาอีกด้านหนึ่งนี่ มันก็จะได้เกียร์แล้วนะครับประมาณนี้ เราก็สามารถไปดัดแปลงใช้กับอะไรได้มากมายนะครับ ชิ้นต่อมา อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับคือเราหมุนมันไปแล้วเนี่ยมันยังไม่จบนะครับไม่ใช่ว่า หมุนมาปุ๊บได้โมเดลแล้วไม่ใช่นะครับเราต้อง นี่ครับ delete history นะครับ แต่ตอนนี้โมเดลมันยังแยกชิ้นกันอยู่เราก็อย่าลืมไป combine มันหรือว่าไปทำให้เส้นเนี่ยมันเชื่อมกันนะครับเพราะตอนนี้เส้นมันยังไม่เชื่อมกันเนี่ยเห็นไหม เราก็ต้องไปเชื่อมเส้นมันก่อน เชื่อมเส้นทำไงอ่ะเดี๋ยวลองเชื่อมเส้นให้ดู ฟึบ เลือก Merge Vertex นะครับ อ๋อ เมื่อกี้ยัง merge ตรงข้างนอกไม่ได้นะครับ ยังไม่ combine การที่จะ merge เนี่ยมันต้อง combine ด้วยกันก่อนนะครับ แต่ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะ merge กันแล้ว เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยมัน merge กันแล้ว อาจจะมีเพี้ยนๆบ้างเกิดจากอะไรเราก็ลองมาเช็คนะครับ อะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเพี้ยน ทำไมถึงเพี้ยน เพี้ยนเพราะอะไร ลองเช็คด้านในดู เรายังไม่ได้ลบเฟสมันนะครับ เอาจริงๆก่อนที่จะเชื่อมพวก vertex นะครับ ควรที่จะลบ face ก่อนนะครับ นี่ พอลบ face มันก็จะ ไม่มีปัญหานะครับ กลมแล้วเป็นกลมอย่างนี้เลย โอเค ส่วนไอ้ด้านนอกนะครับ ทุกคนก็ ไป combine กันก่อน combine กันก่อน แล้วก็ไปลบ face ไอ้ที่อยู่ด้านล่างเนี้ยนะครับ และค่อย merge vertex รวมกันนะครับ มันก็กลายเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม โอเค ต่อมา ผมอยากทำไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมอันเนี้ยให้มันเหมือนแบบเป็น magazine สมมุติว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันคือ magazine ที่ผมทำแล้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแป๊บหนึ่ง ชึบ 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 อันนี้เป็นตัวที่ใส่กระสุน ก็ดี ขยับหน่อย ชึบ นี่ สมมุติว่าอันนี้คือ magazine นะครับ สมมุตินะ สมมุติ แล้วผมอยากให้มัน งอเหมือน magazine เนี่ย เพราะ magazine บางปืนนะครับ มันก็ตรงบ้างงอบ้างนะครับ แต่อันนี้ผมอยากทำให้มันงอเหมือนแบบ magazine ของ AK อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำยังไง ก็ให้เราคุมนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องไป combine มัน เลือกทั้งหมด แล้วก็ ไปที่ deform แล้วก็ bend เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเส้นเข้ามาเหมือนเดิม ให้เราไปที่ bend นะครับ attribute แล้วก็ bend แล้วก็งอได้เลยนะครับเนี่ย นี่สมมุติผมจะให้มันงอมางี้ นี่ เสร็จแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ งอประมาณนี้ได้ยังผมว่าได้แล้ว ผมก็โอเค เสร็จแล้ว คุม delete history นะครับ เราก็จะได้ แมกกาซีนปืนของเรามาแล้วนะครับ นี่เป็นไง จึ๊บ นี่ แมกกาซีนปืน เสร็จแล้ว เป็นไง ไวมาก ใช่ไหม เนี่ย เป็นแมกกาซีนปืนละ ง่ายมากเลย ดีกว่าเราต้องไปคอยๆดัดทีละอันทีละอันนะครับ เนี่ย ใช่ไหม ก็กลายเป็นปืนแล้ว ชึบ ชึบ นี่ เนี่ย กลายเป็นปืนละ อันนี้ผมทำรูปทรงคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ย กลายเป็นปืนแล้ว เสร็จแล้ว แมกกาซีนปืน นี่ก็จะเป็นแมกกาซีนปืนที่เราทำนะครับ นี่ กลายเป็นแมกกาซีนปืนไปแล้วนี่นะครับ ที่เราทำ blend เอาไว้ โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ การใช้เครื่องมือ bend นะครับ งอ หรือว่าดัดอะไรต่างๆนะครับ